สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับคุณครูมีนิทานมาให้นักเรียนดูนะครับเป็นนิทานภาคต่อจากภาคที่แล้วนะครับ ชื่อเรื่องว่าสวนสัตว์แสนสนุกคอมพิวเตอร์แสนสะดวก2นะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
แสนสนุก คอมพิวเตอร์แสนสะดวกตอนที่2ความเดิมจากตอนที่แล้ว แม่ของน้ำไม่รู้ว่าไปลืมกระเป๋าเอาไว้ที่ไหน โชคดีที่พี่รปภ.ใจดี พาทุกคนมาที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด ทำให้สามารถค้นหากระเป๋าของคุณแม่ได้อย่างรวดเร็ว
น้องๆครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนเพื่อนของเราที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เวลาที่เราเดือดร้อนยังไงล่ะครับ
อืม <laughs> ดูนี่สิ ปู่เพิ่งซื้อมา อมยิ้มอร่อยมาก ขอบอก <laughs> อืม
เมื่อกี้คุณปู่ว่าน่าจะไปกับแทนนะครับ แทนน่ะได้เข้าไปในห้องรักษาความปลอดภัยด้วยล่ะ มีจอมอนิเตอร์เต็มไปหมดเลย
โอ้งั้นเหรอ
เพราะว่าเขาอะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้รอบๆสวนสัตว์ แค่ดูที่มอนิเตอร์แป๊บเดียว ก็เห็นแล้วว่าคุณแม่ของน้ำอะเขาลืมกระเป๋าเอาไว้ที่ไหน เจ๋งจริงๆเลยครับ
อืม <laughs> นั่นแหละเป็นแค่ประโยชน์ส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคอมพิวเตอร์น่ะยังมีประโยชน์อีกหลายด้านเชียวละแทน
จริงเหรอครับ งั้นคุณปู่ช่วยเล่าให้แทนฟังหน่อยได้ไหมครับ แทนอยากรู้
งั้นก็ขึ้นมาบนรถก่อนสิแทน และปู่จะเล่าให้ฟังระหว่างเดินทางกันแล้วกัน
ครับ
คอมพิวเตอร์น่ะมีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านการสื่อสาร ด้านคมนาคมต่างๆ
เจ๋งจริงๆเลย ว้าว พวกเราเข้าไปดูช้างกันเถอะครับฉันอยากเห็นช้างอ่ะ โอ้โห ช้างนี่ฉลาดจริงๆวาดรูปไฟจราจรก็ได้ด้วย
อืม แทนรู้ไหมว่าไฟจราจรเนี่ยเขาควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เชียวนะ
นะครับ
ใช่แล้วตำรวจจราจรน่ะเขาจะกดไฟสัญญาณผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นเมื่อกดไฟเขียวรถก็จะวิ่ง เมื่อกดไฟเหลืองรถก็จะชะลอความเร็วหรือลดความเร็วลง และเมื่อกดไฟแดงรถก็จะหยุด แทนรู้จักรถไฟฟ้าไหมลูก
รู้จักครับ แทนน่ะเคยนั่งรถไฟฟ้าไปกับคุณพ่ออยู่2-3 ครั้งครับคุณปู่
แล้วแทนรู้ไหมว่ารถไฟฟ้าก็ถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะแทน
โอ้โห จริงเหรอครับคุณปู่สุดยอดไปเลย
แน่นอนอยู่แล้ว นี่ยังเล่าไม่หมดนะ สมมติว่าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลย เริ่มจากเลือกสายการบิน เลือกที่นั่ง เลือกวันเวลาที่เราจะไปได้หมด พอซื้อเสร็จก็ใช้ปรินเตอร์ของเราที่บ้าน พิมพ์ตั๋วเครื่องบินออกมาเป็น e-ticket ได้เลย ง่ายที่สุด
คอมพิวเตอร์เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างจริงๆเลยนะครับ
คอมพิวเตอร์ก็มีประโยชน์ในด้านการสื่อสารเหมือนกันนะ คอมพิวเตอร์นะสามารถควบคุมวงโคจรของดาวเทียม เพื่อส่งสัญญาณโทรศัพท์อย่างแม่นยำให้เราได้คุยกันแม้จะอยู่คนละซีกโลกก็ยังได้ ฮัลโหล สวัสดีครับ
คานิจิวะ
เราไปต่อกันดีกว่า
ครับ
ถึงเทคโนโลยีจะมีประโยชน์ แต่เราก็ไม่ควรพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปนะแทน
ครับ อย่าใช้มาก อย่าใช้มาก ใช้พอดีใช้พอ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนสนุกไหมลูก <laughs> นะครับนักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมนะครับว่าเทคโนโลยีมันมีประโยชน์ขนาดไหนนะครับถึงเทคโนโลยีเราจะมีประโยชน์มากมายนะครับลูกเราก็อย่าพึ่งเทคโนโลยีมากจนเกินไปนะลูกนะ ครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอลาไปก่อนนะลูกเนาะไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย